สวัสดีค่ะ วันนี้แอมจะมาแนะนำการเลือกซื้อหัวเกียร์และวิธีการเปลี่ยนหัวเกียร์ง่ายๆกันนะคะ อันดับแรกนะคะเราต้องรู้จักก่อนเนาะคะว่าหัวเกียร์ของเราเป็นลักษณะไหนแบบไหนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อเนาะหัวเกียร์แยกออกเป็นสองประเภทนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ขนาด ยี่สิบหก มิล เก้า ฟัน กับขนาด ยี่สิบแปด มิล เก้า ฟันนะคะ ขนาด ยี่สิบหก มิล เก้า ฟัน ใส่กับเครื่องตัดหญ้าแบบไหนได้บ้าง นั่นก็คือแบบ สองหกศูนย์ นะคะ อย่างเช่น ซี จี สองหกศูนย์ เจ เอ็กซ์ สองหกศูนย์ นะคะ พวกนี้จะใส่กับเครื่องหัวเกียร์ตัว ยี่สิบหก มิล เก้า ฟันนะคะ ส่วนพวก ยี่สิบแปด มิล เก้า ฟัน พวกนี้ใส่ได้หมดเลย เกือบทุกรุ่นเลยที่ไม่ใช่ตัว สองหกศูนย์ เนาะ อย่างเช่น ซี จี สี่หนึ่งหนึ่ง เจ เอ็กซ์ สี่หนึ่งหนึ่ง สามแปด อ่า สามสองแปด นะคะ พวกนี้จะใส่หัวเกียร์ขนาด ยี่สิบแปด มิล เก้า ฟันนะคะ ดูจากลักษณะแกนตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเล็กกว่าขนาด ยี่สิบหก มิลเนาะ ส่วนตรงนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบแปด มิลนะคะ อ่า ถ้าลูกค้าวันที่ลูกค้าอยากได้อยากเลือกซื้อนะคะ ลูกค้าไม่แน่ใจสามารถถือตัวเครื่องตัดหญ้าของลูกค้าหรือว่าหัวเกียร์ตัวนี้เนาะมาที่ร้านได้เลย เขาจะบอกได้นะคะว่าลูกค้าอยากได้อ่าลูกค้าใช้เป็นแบบไหนอยู่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ลูกค้าจะเลือกได้ก็คือ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าขนาด ยี่สิบหก มิลเท่ากันนะคะ แต่ว่าตัวหน้าตัวจานตรงนี้จะไม่เท่ากันนะ จะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ สามารถเลือกได้ตามที่ลูกค้าต้องการใช้งานนะคะ แบบนี้เช่นกัน เห็นไหมคะ ลักษณะจานด้านหน้าแบบนี้ค่ะ จะมีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ หลุมลึก ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะคะ ตัวจานเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเปลี่ยนหัวเกียร์ง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้กันนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของเครื่องตัดหญ้าที่มีขนาดต่างกันนะคะ ตัวที่ใช้หัวเกียร์ ยี่สิบหก มิลนะคะ จะเป็นตัวด้านล่างเนาะ สังเกตว่าตัวก้านตรงนี้นะคะ มันจะเล็กกว่ากันกับก้านตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบแปด มิล ส่วนตัวนี้จะเป็นขนาด อ่า ยี่สิบหก มิลนะคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะตัวก้านตรงนี้นะคะ มันจะเล็กกว่ากันกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้า รุ่น สองหกศูนย์ นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น สี่หนึ่งหนึ่ง เนาะ ตัวนี้จะเป็นขนาดสองจังหวะเหมือนกันนะคะ อ่า อย่างนี้เนาะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนหัวเกียร์แบบง่ายๆกันนะคะ อันดับแรกเนาะ เราจะต้องมีตัวนี้นะคะ หกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไขตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วจุดต่อไปที่เราจะไขออกก็คือตัวนี้นะคะ อืม ง่ายๆแบบนี้เลย เราก็จะเอาหัวเกียร์อันเก่าของเราออกมาได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้หัวเกียร์ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเข้าแทนกับหัวเกียร์ตัวเมื่อกี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ ให้ตรงกับช่องที่เรา ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับช่องแบบนี้เนาะน็อตตัวนี้นะคะ ตรงกันนะคะ อ่า อ่า แล้วใช้หกเหลี่ยมแบบเดิมแบบนี้นะคะ ไขให้แน่นกลับเข้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เริ่มไขอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะคะ ให้แน่น ทั้งสองจุดนะคะ เหมือนเดิม เมื่อกี้เราไขออก ตอนนี้เราไขเข้านะคะ อ่า แน่นจนกว่ามันจะแน่นเลยนะคะ นี่เท่านี้แน่นแล้ว เรียบร้อย เปลี่ยนหัวเกียร์เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่จานเข้าไปตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คลายน็อตที่อยู่ตรงนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อจะเอาจานออกเนาะ อ่า จะมีจานแบบนี้ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ อ่า สามชิ้นแบบนี้ อ่า แล้วก็ใบมีดใส่ลงไปค่ะ แบบนี้ ดู จะตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม ตามด้วยน็อตตัวนี้นะคะ พอเราเอาน็อตตัวบนนี้ใส่ไปแบบนี้แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ไขกลับคืนให้แน่นเนาะ ทีนี้ตัวนี้นะคะ จะแน่นได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องเอาเจ้าตัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวจะบอกวิธีนะคะ ตรงด้านข้างนี้นะคะ จะสังเกตเห็นรูเล็กๆตรงนี้นะคะ ให้หมุนตัวน็อตตัวนี้นะคะ จนรูสองอันด้านนี้ ด้านนอกนี้นะคะ กับด้านในเล็กๆตรงนั้นนะคะ ให้มันตรงกัน แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ อ่า มาได้แบบนี้แล้วนะคะ เมื่อเราเสียบหกเหลี่ยมเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลยบล็อก แบบนี้นะคะ หรือ จะเป็นประแจแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะคะ จับตัวหกเหลี่ยมตัวนี้ไว้แน่นๆ แล้วก็ใช้ตัว ประแจ จับแล้วก็หมุนให้แน่นค่ะ ต้องจับตัวหกเหลี่ยมไว้แน่นๆนะคะ แล้วก็ใช้ประแจ หมุน ให้ตึงมือที่สุดเนาะ แน่นแล้วก็ตึงมือที่สุด อ่า เรียบร้อยแน่นแล้วเราก็เอาออก เสร็จแล้ว เราก็จะได้หัวเกียร์พร้อมใบตัดหญ้า เรียบร้อยแบบนี้นะคะ สวยงาม ทีนี้เราก็พร้อมกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้วนะคะ เป็นไงคะง่ายๆนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ให้ลูกค้าติดต่อสอบถามได้ทางเพจเลยนะคะ หรือถ้าไม่แน่ใจว่าก้านลูกค้าขนาดไหน หรือหัวเกียร์ต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ ให้ลูกค้าสอบถามหรือว่าถือหัวเกียร์กับเครื่องตัดหญ้าเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ